สวัสดีครับเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ก็จะพาเพื่อนๆมารับชม สวนไม้ดอกไม้ประดับ สืบเนื่องจากว่าช่วงนี้มีฝนตกต้นไม้ก็จะดู ฟูๆรกๆไป ก็ไม่ค่อยมีเวลาได้จัดแต่ง สำหรับ ต้นนี้นั้นก็จะเป็นต้นลำไยคริสตัล ซึ่งเป็นต้นกล้า ซึ่งเพาะไว้ ประมาณ2 ปี รู้สึกว่า2 ปีได้ ที่เป็นต้นนี้ ไม้ประดับ ที่ ปลูกไว้ก็มีหลากหลาย อย่างต้นนี้ก็คือต้นข่อยดัด ก็จะ เน้น เป็นพุ่ม ส่วนลำไยคริสตัลนั้นก็ได้รับความนิยม ในช่วงนี้เนื่องจากว่า ไม่ค่อยมีผลผลิต ออกมาสู่ตลาด สักเท่าไหร่ ก็เลยมี เพื่อนๆนิยมมาปลูกกัน การปลูกต้นไม้นี้ก็ช่วยให้ผ่อนคลายได้ครับ สำหรับบรรยากาศ ช่วงเย็นๆประมาณนี้ก็ เลยทำคลิป ให้เพื่อนๆได้รับชมกัน ต้นบอนต้นนี้ก็จะเป็นบอนนาไทย ซึ่งจะมีชื่อว่า Black Magic ซึ่งก่อนหน้านั้นก็ได้รับความนิยม แล้วก็ตอนนี้ก็จะซาซาลง อย่างต้นข่อยก็ต้องตัดแต่งแล้วก็ต้อง ริดใบเพื่อให้ใบออกมา ก็จะดูเล็กลง มีทั้ง ต้นมะขาม มีทั้งต้นบอนไซไม้ดอกไม้ประดับ แล้วก็มีความหลากหลายครับ ยังไงแล้วก็ขอบคุณมากนะครับ ทุกท่านที่เข้ามารับชม หากชอบ คลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดติดตาม แล้วก็ กดคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันแลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกัน ด้วยความยินดีครับสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ